สวัสดีจ้านายจ๋าวันนี้ฉันจะพามากินข้าวต้มกุ้ยนะคะ คือ เป็นข้าวต้มอาหารจีนนะจ๊ะวันนี้ก็มีข้าวต้มนะคะ อันนี้ก็ผักกาดดองนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผักกาดดอง อยากกินก็หยิบเอาเลยมีพริกด้วยนะจ๊ะ เนี่ยก็นี่อันนี้ผักกาดดองผัดไข่จ้าเนี่ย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 ผักเนี่ยเป็นจะกินไหมล่ะเนี่ยแล้วก็เห็ดนะจ๊ะอันนี้เห็ดสวีเดนนะจ๊ะยายยอกผัดเค็มจ้าผัดเค็มผัดเค็ม เนี่ยผัดเค็มเค็ม แล้วก็ตามด้วยนี่เต้าหู้เต้าหู้ยี้ค่ะนี่ใส่น้อยๆใส่เค็ม เนี่ยเนี่ยนายจ๋าน่ากินไหมจ๊ะเนี่ยมามา ข้าวต้มไก่กันจ้า นี่นี่ น่ากินใช่ไหมล่ะนี่ อู้อร่อยแน่นอนจ้านายจ้า ไปละ เสร็จแล้วจ้าเนี่ย ผัดเค็ม ผัดเค็มเห็ดหนังไก่นะจ๊ะเนาะ เนี่ยเคี่ยวให้มันแห้งๆสักหน่อยนะ จะไปกินกับข้าวต้มแต่ทีนี้นะเสร็จแล้วจ้ะ เนี่ยน่ากินไหมจ๊ะ อืม